อ๋อวันนี้เรามาพูดเรื่องพระกับชีเหรอ <laughs> มา วันนี้มาพูดเรื่องพระกับชี มา
ครับก็ขอโอกาสถาม ความเห็นหลวงตาเพราะว่าตอนนี้ เรื่องพระกับแม่ชีครับค่อนข้างที่จะ เป็นข่าวครับหลวงตาครับ
เป็นข่าวอะไรล่ะ
เป็นข่าวว่าแบบ มีความสัมพันธ์กันอะไรอย่างนี้นะครับหลวงตาครับ
อ๋อ เอาแม่ชีกับพระก็มีความสัมพันธ์กันสิ มา เขาอยู่ด้วยกันก็ต้องมีความสัมพันธ์กันสิ <laughs> ถ้าไม่มีความสัมพันธ์กันเขาจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง นะ มันปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าพระกับชีหรอกมันปัญหาอยู่ที่คนไง เพราะว่าพระกับชีก็เอาคนทำนี้มันก็เลยมีปัญหา นะ การที่มันมีปัญหาก็คือพระกับชีเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเป็นชีไง นะ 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 อะ ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย นะ ฮะ อ่ะ ไม่มีความ สำรวมสังวรในศีล เข้าใจไหม มีคนดูยัง
คนเข้ามา19แล้วครับหลวงตาครับ
ฮะ
คนเข้ามา19คนแล้วครับ
19ฮะ19คนเลย ฮะไอ้สมถุยมึงเท่าไหร่วะ2 คนเลย
หลวงตาถาม
ครับ Facebook 13 ครับ TikTok 193 ครับ
อ๋อ หลวงตาอยู่ในวงการนี้มานานเนาะเป็นว่าอยู่ในวงการสงฆ์เนี่ย โดยเฉพาะอยู่ในวงการพระกรรมฐานพระกรรมฐานจะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เพราะพระกรรมฐานหรือพระป่าอรัญวสีนี่จะไม่มีเรื่องพวกนี้เพราะว่าพระป่าเนี่ยส่วนมากจะมุ่งไปสู่ทางพ้นทุกข์ ไม่ได้มุ่งกลับมาทางโลกอีกไม่ได้วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆพวกนี้ นะ แต่พระพวก ที่มีปัญหาอยู่เนี่ยหลวงตาดูแล้ว มันจะเกี่ยวกับเรื่องของพญานาค เข้าใจไหม ซึ่งพญานาคเนี่ย ถ้าเอาพญานาคเป็นสาเป็นอะไรเขาเรียกเป็นที่พึ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดปัญหา จะเรื่องเกิดถึงเรื่องภพชาติพวกนี้พระพวกนี้จะไม่ค่อยรู้เรื่องธรรมะแต่คิดว่านั่นแหละคือธรรมะ เข้าใจไหม รู้จักลักษณะแล้วเนี่ยจะไปพูดถึงเรื่องภพชาติมึงเป็นเมียกูมากี่ภพกี่ชาติอะไรประมาณเนี้ย ฮะ ก็เอาตัวนี้เป็นตัวอ้าง จริงไหม หลวงตาเคยพูดตลอดนะว่ามันอันตรายมากพระที่ไปพูดว่านี่มึงเคยเป็นเมียกูนะอีผู้หญิงคนนั้นก็เอาละ เชื่อ อย่างเงี้ย ซึ่งไม่ศึกษาพุทธศาสนาให้ดี ศาสนาพุทธเรามาตัดภพตัดชาตินะไม่ใช่มาสร้างภพสร้างชาติ เข้าใจไหม มา ทีนี้ก็ทำให้แม่ชีจะเกิดความเงี่ยนสิ ฮะ พอมีใจให้กันก็เริ่มเกิดกามารมณ์ขึ้น เข้าใจไหม ฮะ ไอ้ผ้าก็เอาละ ดูเห็นแล้วก็โอ้โหใส่แว่นดำแล้วอะไรเลแบน ฮะ มาเท่เหลือเกินอย่างเงี้ย มา มันอะไรก็ไม่รู้ มันก็เลยมีปัญหาแม่ชีก็เลยมีใจรักพระไงพระก็เลยรักชีเพราะว่าพูดออดอ้อนเขาจะแก้ปัญหาเลิกจิตไงเขาไม่ได้แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ การภาวนาที่วิปลาสนี่เขาไม่ได้แก้วิธีที่จะไปพูดเรื่องขอดูอย่าโนอะไรนะนาคีน้อย ฮะ เขาแก้ปัญหาด้วยกัน อะไรบางทีก็ด่าให้คายออก มันไม่ใช่ข้ออ้างหรอกอย่ามาพูดเลย มา มันต้องด่านะนี่อย่างครูบาชัยมีแม่ชีคนหนึ่งเนี่ย มารักครูบาชัยจีบขนาด ครูบาชัยเห็นหน้านี่ด่าเลย ด่าให้เสียให้หายเลย หลวงตาก็มีเยอะ ที่ผู้หญิงอ่ะที่มาหลงรักหลวงตาเนี่ย เห็นหน้าตาอย่างนี้นะ เราอย่างว่าเราก็ไม่โทษเขาหรอกเพราะหน้าตาเราดี ฮะ มีจริงๆนะ หลวงตาด่าใส่คนหน้าคนเยอะๆเนี่ย นะ คืออย่าไปให้ความหวังเขา นะ ยาดีมันต้องมีรสขม ฮะไม่ใช่เอาคำหวานเดี๋ยวมันก็เป็นเบาหวานด้วยกันเห็นไหมกำลังเป็นเบาหวานชนในภาคอาชีนะ ฮะ นะ ครูอาจารย์ไม่ได้พูดพอนะไม่ได้เอาใจลูกศิษย์นะ คนที่เอาใจลูกศิษย์คนนั้นแหละทำร้ายลูกศิษย์ จะบอกให้ ฮะ หลวงตาเคยพูดนะสมัยหลวงตาอยู่ วัดป่าภูถ้ำนกเนี่ย พระวัดนั้นน่ะเจ้าอาวาสองค์ไหนย้ายเข้าไปอยู่มีเมียหมดสึกหมด ฮะ มีหลวงตาไปอยู่เนี่ยคนเดียวรอด เพราะอะไรรู้ไหม กูด่าเลย มึงมาทำขนับกระเนียบกับกูเนี่ย อะไรวะเลยแหละ มึงมาหาผัวหรือมึงมาทำอะไรวะ เนี่ยพูดอย่างเงี้ย มันก็จะอายมันก็จะคลายจากอารมณ์พวกนี้ออก นี่คือวิธีแก้ ไม่ต้องมาข้ออ้างหรอกเนี่ยหลวงตาแก้ความ เห็นผิดของแม่ชีนี่มากมายก่ายกองเลย จะบอกให้ ไม่ใช่ไปพูดหวานๆแหม ที่รัก นะจ๊ะอยู่อย่างเงี้ย
ขอโอกาสครับหลวงตาเป็นไปได้ไหมครับที่ ลูกศิษย์อยากทดลอง ทดสอบครูบาอาจารย์อย่างเองครับ
ไม่มีหรอกมันจะไปทดสอบอะไร10 ปีนะ แหม อย่ามาพูดเลย แฉ ถ้ากูเป็นตำรวจนะกูจับได้หมดอะพวกเนี้ย ฮะ มึงรู้ไหมออกอาการ ฮะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไปให้ความหวังเขา ฮะ อันนี้ไม่ใช่การวิธีแก้เราอย่ามาพูดเลยจะแถ และขังสังฆาทิเศษเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ ถ้าจะปรับสังฆาทิเศษนะ คนที่จะปรับเนี่ยถูกปรับเนี่ยต้องรับสารภาพเองไม่ใช่คนอื่นไปจับผิดแล้วก็มาสารภาพจนได้หลักฐาน มันต้องมีสำนึก มันค่อยจะแก้ไขอาบัติตัวนี้ตก ถ้าไม่มีความละอายแก่ใจอย่างเงี้ย จนได้หลักฐาน ไม่ได้ ไม่มีทางที่จะตกจากอาบัติพวกนี้ไม่ว่าอาบัติเล็กน้อยหรืออาบัติใหญ่ก็ตาม คนนั้นต้องมีจิตใต้สำนึกอยากเจริญในธรรม อยากแก้ไขจิตใจตัวเองนะ ไม่ใช่มีหลักฐานคนไปฟ้องไปโจทย์แล้วค่อยรับ เหมือนเวลาพระจะอยู่ปริวาสกรรมต้องสังฆาทิเศษ13เนี่ยต้องอยู่ปริวาสกรรมเนี่ย พระปกปิดมา2 วัน 3 วันเหลืออาทิตย์หนึ่ง ค่อยมารายงานครูบาอาจารย์ผมต้องสังฆาทิเศษ13นี่มันค่อยสารภาพ ไม่ใช่คนไปจับไล่จับ อย่าเข้าใจผิดนะ พระพวกนี้หน้าด้าน จนได้หลักฐานค่อยรับอย่างเงี้ย ฮะถ้าเป็นกูเนี่ยเป็นนะกูประหารอย่างเดียวเลยพวกเนี้ย มันประหารในทางธรรมไง ไม่มีความเจริญหรอก ที่เขาต้องสังฆาทิเศษ13ไปอยู่ปริวาสกรรมเนี่ยพระพวกเนี้ยเขารับผิดเพื่อจะแก้ไขอันนี้ไม่แก้ไขไงเพราะจนด้วยหลักฐานค่อยรับสารภาพ ฮะ จำไว้ ปกปิดมาเนี่ยการอยู่ปริวาสกรรมนี่หนักมากนะสังฆาทิเศษเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนคนป่วยนะ ปาราชิกนี่คือรักษาไม่หายคือตายแล้ว สังฆาทิเศษ13นี่เข้าห้อง ICU ผ่าตัดไง ป่วยหนัก นะแต่อาบัติปาจิตตีเล็กๆน้อยๆนี่เป็นหวัดกินยาแก้ปวดก็หาย เนี่ยอาบัติของพระอุปมาเหมือนกับ คนป่วย สังฆาทิเศษ13เนี่ยป่วยหนัก ต้องรักษา เข้าโรงพยาบาลเลยแหละ เพราะฉะนั้นการอยู่ปริวาสกรรมเนี่ยต้องรับสารภาพพระมาแจ้งก่อนเหมือนพระที่วัดเนี่ย มาแจ้งปุ๊บเนี่ยผมปิดมามึงปิดมากี่วัน ผมปิดมา3 วันมึงต้องไปอยู่ปริวาสอีก9 วันนะ คือบวก2ทำโทษอย่างหนักห้ามรับประเคนห้าม เพื่อนร่วมสังฆกรรมด้วย นะ ถ้าพระอาคันตุกะเข้ามาเนี่ยต้องมารายงานตัวประจานตัวเองให้เข็ดหลาบ ให้อับอาย นั่นแหละค่อยจะตก ต้องยอมรับ อันนี้มันจนมุมด้วยหลักฐาน นี่ยังไม่ยอมรับอย่างนั้นน่ะ มันจะเป็นอะไรไปว่าไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ จริงไหม รู้อยู่แก่ใจดีทุกคนนั่นแหละใครทำอะไรจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการปรับอาบัติของพระเนี่ยไม่ใช่ปรับกันง่ายๆนะมีทุกวันนี้ปรับง่ายเหลือเกินไม่รู้จักก็ปรับ นะ ถ้าคนหวังเจริญในธรรมจริงๆเนี่ยเขาจะรับสารภาพ ไม่ใช่จนได้คนไปโจทย์ไปจับได้มีเหตุมีหลักฐานค่อยรับ เข้าใจไหม แสดงว่ามีเจตนาเนี่ยไม่ดีนะ มันต้องอยู่ที่เจตนานะ ฮะ จริงไหมอย่าว่าเลยหลวงตาเนี่ย นะตั้งแต่บวชมาเนี่ยมีสาวๆมา บางทีมาขอร้องด้วยให้สึกไปเป็นผัวมัน3 เดือนค่อยมาบวชใหม่มันพูดขนาดนั้นนะ ฮะ เพราะเขาก็รู้ว่าพระสิ้นคิดนี่เป็นพระหน้าตาดี <laughs> จริงๆหลายคนมากเป็น หลายสิบคนน่ะผู้หญิงเนี่ย ไม่มาทดสอบมั่งมาหรือจริงมั่งก็ไม่รู้แต่ว่าหลวงตานี่ด่าอย่างเดียว ถ้าไม่ด่าเราก็บอกว่ากูเป็นผัวใครไม่ได้อีกหรอก กูไม่อยากกลับไปสู่โลกอีกเราก็พูดอย่างเงี้ยตัดบทเลย นะ จะบอกให้ ไม่ใช่ไปพูดต่อลากแต่เรือแหมนะแจ๊ที่รักอย่างนั้นอย่างเงี้ยเพื่อจะแก้ไขเขาแก้ไขมันนั่นแหละ มีทางหรอก นะ ถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงตานะโอ้ย ไม่ได้หรอกนะ ไม่ใช่แบกหน้าด้านหน้าทนอยู่ จริงไหมล่ะ ไม่เหมาะกับสมณะสารูปที่จะไปพูดกับผู้หญิงอย่างนั้น จริงไหม มา เนี่ยก็พูดรับ2 ต่อ 2เลยนะแซดนะ แล้วก็ไอ้อะไรนะคลิปที่พูดเสียงคลิปเสียงอ่ะ ขอดูนาคีน้อยหน่อย นี่เห็นไหม แข็งเลยเนี่ยอะไรล่ะแข็ง ฮะหำแข็งอะสิพระ มันก็ปลุกเร้าอารมณ์หญิงอ่ะ จริงไหม นะ พูดออกมาได้จริงไหมล่ะ มันด้านไหมล่ะ ผู้หญิงก็บ้า บ้าบ้าที่สุดเลย เห็นไหม มันทั้งสองคนนั่นแหละนะจริงไหม เพราะผู้หญิงก็ได้ความหวังว่าไอ้นี่จะสึกไปอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ก็เลยไม่กล้า ถ้ารู้ว่าไอ้นี่จะหักหลังกันนะถ่ายคลิปไว้แล้วจบเลยนะแต่นี่ก็หวังอยู่ว่าจะได้มีผัวไงอีนั่นก็ ฮะ พวกเนี้ยชอบคนในเครื่องแบบไง ผู้หญิงพวกเนี้ย ชอบคนในเครื่องแบบ ฮะ ฮะ ถ้าหลวงตาวิเคราะห์นะ มันไม่สมควรเลยนะเรื่องพวกนี้ ถ้าหลวงตาเนี่ยถ้าเป็นหลวงตานะหลวงตาสึกไปมีดีกว่า มันทำร้ายตัวเองนั่นน่ะทำลายตัวเองอย่างมากแล้วมาบวชเป็นพระไปทำอย่างนั้น ไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปไม่มีความละอายแก่ใจไม่มีทางที่จะบวชเป็นเข้าไปสู่หลักธรรมได้ เพราะธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของเลิศของ ละเอียดเรื่องอารมณ์มากๆเพื่อแก้ไขจิตใจจริงไหม ฮะ นะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางหรอกมีคนดูไหมเนี่ย
200ครับหลวงตาครับ
เอานึกว่า19คน <laughs> ฮะ ทุกวันนี้ก็มีแต่ปัญหาเนี่ยเพราะคนเข้ามาเนี่ยพูดแต่เรื่องธรรมะใครก็อ้างแต่พระไตรปิฎก แต่ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกนะไอ้พวกที่อ้างอยู่เนี่ย อ่านบเดียวบดาว นะ ไม่ลึกซึ้งอ่ะ ต้องศึกษาหลายๆด้านเลยนะ ว่าศาสนาพุทธเนื้อแท้เนี่ยเขาสอนอะไร อันนี้ไปสอนสร้างพญานาคไง ฮะ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมีแต่สอนกันให้ยึดทั้งนั้นอ่ะ ฮะ อย่าลืมนะศาสนาพุทธสอนเรื่อง อนัตตา สอนเรื่องสุญญตา สอนเรื่องทุกข์ความดับทุกข์ สอนตัดภพสัตว์ชาติอันนี้ไปสอนเพื่อจะหาภพหาชาติจะหาเมียเลยสิ ฮะจะกลับไปสู่อย่างนั้นเหรอ ฮะ ทุกวันนี้มันไม่เข้าใจจริงๆอะนะในศาสนาพุทธหลวงตาพูดตลอดวันนั้นที่ไปออกท็อปนิวนะ หลวงตาพูดถึงอเทวนิยมกับเทวนิยม ศาสนาพุทธเราเป็นอเทวนิยม นะ ไม่ใช่เทวนิยมก็คือ เราไม่ได้ขอให้ดลบันดาลไงผู้ศาสนาพุทธเราสอนถึงเรื่องกรรม ทำดีๆทำชั่วๆไม่ใช่ทำดีได้ดีตัดได้ออกไปเลยทำดีๆทำชั่วๆ ทำขณะไหนวันไหนวินาทีไหนมันก็ชั่วถ้าทำชั่ว ทำดีนี่คนไม่เห็นมันก็ดี เหมือนหลวงตาบอกเมื่อมึงทำดีแล้วคนไม่ยกย่องความดีมึงหายไปไม่หายหรอก ฮะ นี่ศาสนาพุทธเราสอนแค่นี้ ฮะ อันนี้โอ้บวชมาไลฟ์สดด่าคนอื่นอยู่ก็มี ท่านเหลือเฉพาะกิจว่า บวชมาเพื่อจะมาลบกันว่างั้นโอ้โหดูสิ ศาสนาพุทธเขาสอนมาลบกับตัวเองวันนี้เนี่ยถ้าหลวงตาเนี่ยถ้ามันไม่อยากมาสัมภาษณ์หลวงตาหลวงตาพูดให้ฟังในหลักการนะไม่อยากพูดหรอกเรื่องนี้ นะ จริงไหม เนี่ยเห็นไหมเขาตั้งเป็นซีรีส์เกาหลีเลยนะเนี่ย เห็นไหม นายตัวร้าย โอ้ยายชีตัวร้ายกับนายหัวโล้น โอ้ยเล่นเลย แล้วก็เพิ่งมีศัพท์แปลกๆอ่ะ ขอดูโนอะไร นาคีน้อยวะ ต่อไปเนี่ยโอ้โหมีศัพท์ใหม่แล้วนะ พระไปขอดูนาคีน้อยชี อะไรชีเลี้ยงนาคีน้อยเหรอ มันเกินไปแหละทุกคนหน้าด้านหน้าทนมากๆนะ พระเราไม่มีความละอายใจนะ หลอกลวงโกหกโยมเขา ฮะ แล้วสันดานอย่างเงี้ยอย่าไปพูดถึงเรื่องธรรมะเลย ถ้ายังโกหกอยู่ นะ การโกหกนี่แหละ เป็นตัวกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ความเป็นคนก็ไม่เต็มถ้าโกหกกลายเป็นสัตว์เลย จริง นะ จำไว้มึงโกหกครั้งหนึ่งนะ การกระทำของมึง หรือคำพูดของมึงเนี่ยจะถูกสงสัยไปตลอดชีวิตถ้ามึงโกหกเมียมึงเนี่ยเอาสิ เพราะมึงทำเองให้เสื่อมเอง ฮะ อย่าเรียกว่ากรรม มา ใครจะไปเชื่อได้ล่ะทีเนี้ย ฮะ ถ้าหลวงตาพูดตรงอ่ะใช่ไหมสอนถูกสอนตรงเกินไปคนโง่ก็รับไม่ได้อีกแล้ว ฮะพระองค์นี้พูด ฮะ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ นะอยู่ใครอยู่มันอย่ามายุ่งกับกูเลยกูว่านะ ฮะ น่าอายมาก นะ พระไปทำอย่างนั้นยิ่งเนี่ยอยู่แถวๆช่องเม็กนี่ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวพระตีกันแย่งผู้หญิงที่หลวงตาพูดนะ เมื่อ 6-7 ปีก่อนนะเรื่อยเลยเนี่ยเผากุฏิกันก็มี เพื่อจะไล่กันหนี อะ จริง แย่งแม่ชีกันเนี่ย ไม่ใช่แม่ชีโกนหัวนะแม่ชีพราหมณ์ ฮะ ตีกันต้องส่งโรงพยาบาลก็มี จริงไหมตำรวจ ปีนั้นอ่ะ มันน่าไม่อาย นะ บางคนบวชมานี่ถ้าเก็บเงินได้สัก100,000นะจะสึกไป ขายก๋วยเตี๋ยว ไปลงทุนนะลงดูที่มันบวชมาหาเงินแล้วนะ ฮะ มันไม่ได้บวชหวังเพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อศีลธรรมตั้ง มันเจตนาต่างกันเนาะ นะเห็นไหม หลวงตาก็เลยว่าการบวชการอะไรก็ตามแม้แต่โยมเข้าวัดก็ตามถ้ามีไปเจตนาไปหวังอย่างอื่นแล้วก็จบเลยชีวิตเนี้ย นะทำลายตัวเองเลยนะ มาแสวงหาอะไรก็ไม่รู้หลวงตาเนี่ยนะได้เงินมาหลวงตาเขาเอาไปทำประโยชน์นะ ครับมา อย่าลืมนะ นะ ไม่เก็บไว้หรอกพระวัดนี้ไม่ให้มีเงิน ฮะ ไม่เลยหลวงตานี่กล้าพูดเลยไม่สะสม ฮะ มีก็ถ้ามันเหลือเฟือจริงๆอ่ะถ้ามันเหลือใช้ ที่อยู่ในวัดก็เอาไปทำสาธารณประโยชน์ให้โรงเรียนมั่ง ฮะ ให้โรงพยาบาลมั่งนะ ให้ ผู้เปราะบางมั่ง <coughs> เห็นไหม เอาไปทำประโยชน์ นะ ไม่ให้มีเงินเก็บพระวันนี้ไม่มีเงินเก็บ แม้แต่ตัวหลวงตาเองก็ตาม ฮะ ไม่มีเงินเก็บมีแต่เงินฝาก ไปดูได้เลยในบัญชีหลวงตาไม่มีเงิน ไม่มีเลยหลวงตาเปิดบัญชีเดียวเนี่ย ตรวจสอบได้เลยไม่มีเงิน เพราะว่าเงินที่โอนเข้าบัญชีหลวงตาเนี่ยไม่ใช่หลวงตาเป็นคนไปเบิกนะมีโยมไปเบิกนะ โยมที่วัดนี่แหละ ไปเบิกแล้วเขาก็เอาเงินเนี้ย มาใช้ในวัดหลวงตาไม่ได้ไปยุ่งนะ จะบอกให้ ตอนเช้าเนี่ยเอมก็ไปฮะ มาแล้วเอาเข้าครัวบ้างเอาเข้ากองทุนในวัดเนี่ยเพื่อจะบริหาร นะ หลวงตานี่เป็นแค่คนถือบัญชีนะ จะบอกให้ นะ ถ้าโยมเอามาถวายหลวงตาปุ๊บนี่ถ้ามันมีหลวงตาก็คนใดเดือดร้อนหลวงตาก็ให้ไป เห็นไหม องค์กรไหน เห็นไหม ถ้าสะสมเงินทองไม่มากๆเนี่ยใจมันออกเรียกว่าปัจจัยออกจากพระ ปัจจัยออกจากความเป็นพระความมนะความเป็นสมณะสารูป เห็นไหม ใครจะว่ายังไงก็ว่าไปเถอะ แต่ความดีความงามเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราอะนะ เราไม่ได้ไปหวังออกไปทางโลกเราหวังเพื่อจะพ้นทุกข์อย่างเดียวมุ่งมั่นไปสู่ทางนิพพานอย่างเดียว ไม่มีโอกาสที่จะกลับออกไปอย่างเงี้ยเรามันจะมีมาทำไมอ่ะพวกเนี้ยสิ่งพวกเนี้ยจริงไหม อย่างเขาบอกว่าหลวงตานี่กินหรูอยู่สบายมาดูเลยกูกินเนี่ยน้ำพริก มะเขือไม่กี่แล้วล่ะมึงจะทำมาหรูขนาดไหนกูกินแค่เนี้ย นะ อยู่สบายอย่างเงี้ยมึงมาดูที่นอนกูมาดู กูนอนตรงไหนก็ได้ ฮะ กูเนี่ยเป็นพระที่ยากจนที่สุด กูจะบอกให้ นะ กล้าพูดเลย นะแล้วก็พูดจริงด้วยพระองค์เนี้ย นะ ไม่ให้เหลือ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ทำ สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์ไม่ทำ สิ่งไหนเป็นโทษไม่ทำ นะ เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นพระเป็นเจ้าเป็นสงฆ์เนี่ยเป็นสมณสารูปเนี่ยมันต้องมีความงดงามในศีล นะ เมื่อมีศีลมันก็มีธรรมะแค่นั้นแหละคนนะ มีหิริโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปละอายแก่ใจนะ เนี่ยฝากไว้นะ อันไหนไม่ดีมันงามไม่งามก็อย่าทำนะ พระเจ้าประสงค์เราก็นะ แม่ชีก็เหมือนกัน นะอย่าไปยุ่งกับพระนัก นะ เนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แม่ชีเกือบ400นะ และชีพราหมณ์อีกเป็นร้อยนะ400กว่านะผู้หญิง กูไม่เห็นมันมาคุยเรื่องโยคีน้อยกับกูเลยโนคีน้อยอะไรเนี่ยนาคีน้อย ฮะ มีแต่ความเคารพ เห็นไหม ฮะ งดงามในศีลในธรรม งามใน กิริยามารยาท แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ไม่มีหรอก เรื่องพวกนี้ ฮะ ถ้ามีก็สึกไป อย่ามาทำให้แม่แปดเปื้อนตัวเอง ถ้าอยากมีผัวก็พระก็เหมือนกันถ้าอยากมีเมียก็สึกไป เขาไม่ว่าหรอกมึงจะมีกี่คนนะ อย่ามาทำอยู่ในเนี้ยฮะ จริงไหมล่ะ มันน่าอายมากๆนะ จะบอกให้ ความงดงามแห่งศีลแห่งธรรมเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นสู่จิตสู่ใจผู้พวกนั้นได้แน่นอน